สารเคมีหกแล้วทำไงดี เช็ดไหวไหม ใช้อะไรดี อย่าเพิ่งตกใจค่ะ เจ้านี้ช่วยได้ Spill Kit ฮีโร่ตัวจริงของงานนี้ ชุดนี้จัดเต็มมาพร้อมกับแผ่นดูดซับสารเคมีถึง เจ็ดสิบ แผ่นใช้ง่าย แค่ปูแล้วซับท่อนดูดซับ ห้า ท่อน ล้อมไว้กันไม่ให้ไหลไปไหน หมอนดูดซับ สี่ ใบ วางตรงไหนก็เอาอยู่ ถุงเก็บกู้สารเคมี สี่ ถุง ซับแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย แว่น safety และถุงมือ สอง คู่ ป้องกันเต็มที่ Safety First ผงดูดซับ หนึ่ง กระปุก เทปุ๊บ ซับปั๊บ หมดปัญหาของเหลวหก คู่มือพร้อมใช้งาน ไม่ต้องเดา เปิดอ่านได้เลย ง่ายขนาดนี้จะรออะไร ข้อดีของ Spill Kit นะคะ เคลื่อนย้ายง่าย พร้อมใช้งาน จัดการได้ทุกสถานการณ์ มาตรฐาน CE และ OSHA ปลอดภัยชัวร์อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์แล้วค่อยหาอุปกรณ์ มีติดไว้อุ่นใจกว่า สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท Teamsafetysales หรือโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า หก แปด เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หรือ ไลน์ at at aro หนึ่ง เก้า แปด แปด อาร์ ค่ะ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Teamsafetysales ดอท คอม ค่ะ